อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคก็กราบสวัสดีมิตรรักชาวอาวีทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมเอเดียอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราเล่นเป็น เวเลสนะครับผมโอเคก็วันนี้ จะมาแก้ทางลูกรักสักหน่อยนะเอ้ยลูกรักผมแม่ง first blood ไปแล้วหนึ่งตัวนะก็จะมาเล่นแก้ทางทาร่านะครับผม ก็มาดูกันนะว่ามันแก้ทางประมาณไหนนะ ก็นะครับเวเลสนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปในเวลาเล่นทาร่านะ ว่าทาร่าเนี่ยมันค่อนข้างจะแพ้ตัวที่แบบ burst damage แรงๆเวลาเลือดหมดหลอดนะครับเวลาเลือดน้อยนะเพราะว่าทาร่าเนี่ยตัวมันจะเก่งก็คือ เลือดมันจะต้องน้อยนะครับ damage มันจะแรงนะซึ่งถ้าเลือดมันเต็มมันก็จะไม่ค่อยแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เล่นทาร่าเขาก็จะรู้กันนะครับว่าต้องเล่นให้เลือดน้อยๆนะแล้วก็แบบเปิด ulti ไล่ปั่นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราจะ burst เขาแบบชุดเดียวนะแต่ก็จะไม่ได้เล่นสาย full damage นะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะ เผื่อสกง skill ไม่โดนเดี๋ยวจะรับเขาไม่ไหวนะจัดไปผมจะเล่นเป็นสายขวานนะเดี๋ยวค่อยซื้อขวานนะครับเคลียร์ตัวนี้ก่อนโอเคแจ๋ว เดี๋ยวซื้อขวานก่อนนะครับ ขวานจ้า เอาขวานดีกว่า ก็น่าจะคุ้มสุดนะครับเพราะว่ามีนาคงนาคอสเอ้ยย่ำแทงโอ้โหเก็บไปหนึ่ง หวานเจี๊ยบ ก็เวลาผมเล่นเวเลสป่าเนี่ยผมจะเน้น skill หนึ่งเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะแรงนะ เราไม่ได้เน้นดึงอยู่แล้วนะครับยังไงเราก็เข้าไปชุดเดียวแล้วออกนะครับผมก็เลยเน้นท่าหนึ่งนะไว้ burst skill แบบแรงๆนะครับแทงซึบเต็มๆนี่คือแบบ แรงอ่ะลองไปเล่นกันดูนะครับน้องๆจัดไป อันนี้เราก็มารอเอามังกรให้เพื่อนแล้วกันมีคนมาไหม แต่ทีมผมไม่มาโซนกันผมว่าผมอาจจะไม่ได้เอาตัวนี้นะครับ คือเราก็ต้องดูจังหวะนะว่าเราเล่นได้หรือไม่ได้นะครับถ้าเราไปฝืนเล่นเนี่ยเราอาจจะเสียเปรียบนะ ด้วยความที่ เรามันเป็นเวเลสด้วยแหละจริงๆถามว่ามัน trade ไหวไหมไหวครับแต่ถ้ามันโดนซีซีโดน stun อะไรเงี้ยมันไม่ได้ปั่นก็จบเหมือนกันอ่ะ ก็เดี๋ยวผมกลับมาฟาร์มฟ้าของผมก่อนแล้วกันนะ จัดไปน้องๆ ตอนนี้เราก็จะ key หลักในการฆ่าทาร่าก็ต้องมีตัดเลือดเหมือนกันนะครับผมถึงเราจะเน้น burst เขาในช่วงสุดท้ายก็จริงนะช่วงเลือดน้อยนะแต่ว่า เราก็ต้องแบบเผื่อไว้แบบเผื่อเรา trade 1-1กับเขานะครับถ้า 1-1 ก็ไหวนะบอกเลยนะครับ จัดไป รอนะ ใบจัดเล่นเบ้าน้อง ใบจัดไม่เล่นไอ้เล่นเว้ย แล้วผมจะย่ำไหมย่ำไปเนี่ยโดดแล้วก็โดนพี่ครับโอเคแล้วทีมกูไม่ตามนะโอเคไม่เป็นไรนะครับไปตี dark ได้อยู่นะ จัดไปตี dark ตี dark เพื่อน แจ๋วเลยครับน้องๆ ก็ เล่นไปเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรมากนะ ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากด subscribe ให้ผมนะ ตอนนี้ครบ1,000 sub แล้วแทงไม่ได้เนี่ยแตกไปหนึ่งนะครับ หวานเจี๊ยบได้ score kill มาตัวที่2นะครับตัวแรกก็เป็นนาคอสใช่ไหม ตัวนี้ก็เป็นทาร่าลูกรักเรานั่นเองนะครับ ก็ มันตึงจัดนะครับน้องชายแก้ทาร่าก็จะมีหลักๆ3ตัวนะที่ผมแบบค่อนข้างจะมั่นใจนะครับว่าแก้ได้แก้ไหวนะ เฮ้ย4ตัวนะครับ1ก็คือเวเลสนี่เลยนะครับผมตัวที่2ก็จะเป็นทูเลนนะ เวลาเลือดน้อยๆ ulti เป่าไปนะครับผม3ก็จะเป็น ด้วงนะครับทางด้านของคิกแนกนะที่ค่อนข้าง burst พวกตัวหนาๆได้เป็นอย่างดีนะครับผม ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยสำหรับตัวแก้ทางทาร่าเลยจะเป็น carry นะครับ เป็นไฮยาเตะนะ ทำไมไฮยาเตะมันถึงแก้ได้นะ1นะครับทาร่าไม่มีซีซีเว้ยเวลาไฮยาเตะมันปา stack ครบอะแล้วมันลำอะคือทาร่าเราต้องรอจังหวะทาร่าโดดก่อนนะครับเวลาเขาโดดหนีปุ๊บเนี่ยเรา ulti ปั่นเลยนะครับอันนี้เราไหวนะแต่ว่า ขนาดมีแบบ ulti อะมันก็ยังแบบว่ายังฆ่าได้นะ ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับผมแต่ อาจจะแพ้ทางตัวอื่นอันนี้ผมก็ไม่รู้ด้วยนะอันนี้ผมพูดถึงแก้ทางทาร่าแค่นั้นเองนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยถ้าเราแบบปล่อยทาร่าไว้มันจะเป็นปัญหานะครับเพราะว่าตัวมันค่อนข้างจะแบบ ยื้อไฟได้นะยืนค้ำให้เพื่อนได้นะมันปั่นป่วนอยู่นะ และยิ่งเล่นเป็น offlane ด้วยนะครับยังไงมันโถมยับอยู่แล้วนะจัดไป ไปดูฟ้านาคอนนิดนึง ย่ำไปดิ แทงได้ฟ้ามาเรียบร้อยโอเค ไม่เป็นไรนะครับได้ฟ้ามานะ ก็หวานเจี๊ยบอยู่ครับน้องนาคอนไม่มีฟ้าก็เหมือนไม่มีขานั่นเนี่ยเฮ้ยนั่นเนี่ยเฉยภาษาอะไรนี่ โอเค เคลียร์ไปนะครับผมฟาร์มยิ่งฟาร์มยิ่งรวยยิ่งรวยยิ่งเก่งจำไว้น้องๆอันนี้ผมจะขึ้นเป็น Spear of Longinus นะครับ เพราะตอนนี้ก็ไม่ได้มีตัวหนาอะไรมากตอนแรกว่าจะเล่นโบเคนนะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นสายขวานแล้วออกโบเคนเนี่ยมัน ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ผมสำหรับความรู้สึกผมนะเพราะว่ามัน damage มันไม่สุดอยู่แล้วนะครับถ้าเราจะเล่นแบบสาย Broken Spear อะไรเงี้ยนะถ้าเราไม่ออก ใช่ถ้าเราไม่ออก Spear Longinus เนี่ย เราออก Broken Spear เนี่ยเราต้องเล่นสายแบบ Soul Reaver นะครับสายดาบแดงอะไรเงี้ยนะมันถึงจะคุ้มนะครับเพราะว่าเราจะเน้น burst damage แต่ถ้าเราเล่นสายขวานเนี้ยเราควรแบบมีเลือดไว้ยืนให้เพื่อนนะครับมี cooldown skill มี damage นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะดีกว่านะครับโอเคจัดไป จังหวะนี้เราก็ตีมังกรก่อนแล้วกันน้องๆเรามังกรเกิดอีก3วินะครับ จัดไปโอ้โหได้มังกรที่เรียบร้อยอุ้ยแล้วเล่นบน ไม่มีใครอยู่นะครับมีเรียวมะตัวเดียวนะโอเคไปจัน แหวนมาเลยน้องเฮ้ยเสร็จ ตั้ม ชนแม่งดิปั่นหน้าไปเลยครับนี่แตกไปอีกตัวอุ้ยเฮียละ ก็มาดิ รอ มาเลยไปไหน ไปไหนครับน้องเสียบโอ้โหได้มา2ตัวเฮ้ยเฮียละมาเลยปั่นสวนโอ้โหจบแล้ว ไอ้นี่มีแต่เลือดนะครับยุ้ยนะใช่ปะกูกะแล้วเมื่อกี้จริงๆผมต้องฮิวเลือดขึ้นนะว่าผมปั่นโดนนาคอนนะแต่แบบเลือดไม่ขึ้นเลยโอ้โห เวรกรรมของกูแท้ๆน้องโอเคไม่เป็นไรนะสกอร์เรามา4ตัวแล้วมาดีอยู่เฮ้ยเพื่อนเอาดิ ปิดผมไล่หลังละผมไล่หลังละน้อง ย่ำไปเลยอุ้ยยังไม่ถึงโอ้ เลยไม่ได้ last shot เลยเมื่อกี้ โอ้โหเกือบจะถึงอยู่แล้วอีกแบบอีกนิดเดียวอ่ะไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เราก็ดันบ้านไปก่อนนะ เราเป็นตัว fight ก็จริงนะทุกคนแต่ว่าหลักๆเรื่องการหาเงินก็สำคัญนะครับเวลาเล่นป่านะอย่างที่ผมบอกนะยิ่งรวยก็ยิ่งเก่งนะครับผม เราก็ค่อนข้างจะเก่งกว่าตัวอื่นนะถ้าเรารวยนะจัดไปป้อมกลางนี่ต้องโดนผมละ เคลียร์ vanguard ก่อนละกัน โอเคทาร่าต่อเลยมึงมาเลยมาเลยปั่นโอ้โหเลือดไม่กระดิกโอ้โหแม่งพุ่ง กะจะเอามานะมาเลยครับทาร่า ลองเชิงกูมีตัดเลือด แล้วกูย่ำสวนนี่ไง ก็มาดิน้อง โอ้เกือบเหมือนกันนะเอาจริงถ้าผมเล่นสาย Soul Reaver อาจจะตายนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ เผื่อ skill เราไม่โดนนะเราเลยต้องเล่นสายขวานนะครับเราอาจจะแบบมีโอกาสได้แบบ ยื้อรอปั่น skill ให้เพื่อนได้นะเวลาเรามีขวานมีเลือดมีเกราะอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเราเล่นสายแบบ damage เลยเนี่ยเวลาเราเข้า fight ไปแล้วเรา skill ไม่โดนนะครับ เราอาจจะตายได้ง่ายๆนะเพราะว่า เราค่อนข้างจะบางมากนะครับอย่างที่ผมพูดไปนะ สาย full damage เนี่ย เล่นได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมั่นใจด้วยนะครับมั่นใจทีมมั่นใจตัวเองด้วยนะ จังหวะนี้ยังไงดีโอ้โหไปโคตรไวอ่ะ ไวเกินเดี๋ยวมาสวย โอเคครับป้อมกลางน่าจะได้นะ ย่ำไปเลย แตกโอ้โหตายเลยเหรอ ทาร่าไปไหนจ๊ะ แทงปั่นไปเลยเนี่ยหัวขาด โอ้โหเจอโซ่เกี่ยวคอนะเมื่อกี้ ไอ้เวนบอกแล้วอย่าแว้น เจอพี่วางโซ่ไว้กับเสาไฟฟ้านะครับแล้วก็ให้มันขับรถมาปั่นนะ ปั่นอะไรล่ะปั่นจักรยานมั้งไอ้เวน เกินไปหรือเปล่าโอเคครับเอามังกรให้เพื่อนนะ เก็บ object ไปก่อนนะครับไม่มีอะไรมากครับเล่นไปยาวๆสมัยไม่มีบอกเพื่อนไปก่อนนะครับ เคลียร์เสร็จเราก็จะไปบนต่อนะน้องๆ โอเคย้อนได้นะไปรับ wave บนเลยนะครับ wave นี่สำคัญนะอยากเล่นให้แบกอยากเล่นให้รวยนะครับเวลาเล่น solo rank หรืออะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ยขึ้นไม่ได้ว่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยเราเลี้ยวแม่งหล่อยกูขึ้นเห็นเป็นผู้หญิงไงแม่งเลยรับผู้หญิงก่อนไอ้เวนนี่ <laughs> ก็หลักๆของการเล่นป่าเล่น solo rank นะเวลาถ้าจะเล่นให้รวยเนี่ยเน้นฟาร์ม creep เป็นหลักเลยก็ได้นะครับมาเด ลองเชิง มาดูนะว่าจะแก้ได้ไหม ปั่นไปเดตีทีแทงเนี่ย มาเดย่ำไปเดอุ้ย หัวขาดอยู่นะน้อง <laughs> ของแท้ปะเลย บอนี่ บอลี่อะไรของกูลิงลูกพันมาแล้วทุยไอเวนโอเคต่อไปก็จะขึ้นเป็นดาบแดงนะครับผมดาบแดงแรงฤทธิ์ของเรานะครับ ก็เป็น key หลักของเวเลสเลยนะผมจะไม่ได้เล่นแบบยืนให้เพื่อนมากนะครับแต่ว่าก็จะแบบ มี item tank สัก2ชิ้นประมาณนี้นะครับ ไม่ได้แบบเอาแท้งจ๋ามายืนแบบนานๆอะไรขนาดนั้นนะครับเน้นแบบว่า แอกบ้างอ่ะเราเล่นป่าเราก็ต้องมี damage ล้วงให้เพื่อนบ้างนะครับจะมายืนให้เพื่อนอย่างเดียวพึ่งพาคนอื่นอย่างเดียวมันไม่ได้นะเผื่อทีมเล่นไม่ไหวเราอาจจะแบกได้นะครับเพราะตอนนี้สกอร์เราค่อนข้างแบบสูงริบลิ่วนะ 7-1 นะ จำไปเดี๋ยวอุ้ยไม่โดนแตก1แตก2มาเด ก็แทงมาเด นี่ไง รอดึงตัวโดดมานะไม่มีตัวโดดมานะครับทาร่าแตกไป3ตัวนะน้อง เมื่อกี้รอดึงตีไอ้กระต่ายนะมาเดโอ้อันนี้กูไม่รอดละ โอ้โหเกือบตายไอ้เวนไปก่อนกูไปก่อน เฮ้ยทีมผมดักว่ะเฮ้ยเชี่ยนาคอนโดดมาทำไมอะโดดมาทำไมแล้วนี่ไงกู last shot ไปดิต้นเกมกู last ไม่ได้แต่ late game กู last ได้เว้ยเวน <laughs> โอ้โหโอเค อุ้ย โดนละโดนละไอ้ต่ายนี่ก็ประมาทไม่ได้นะครับช่วงท้ายเกมนะมาเด อุ้ย รอโอ้โหรีบไปหน่อยรีบไปหน่อย ตายอยู่โอเคสวย ย่ำ นี่ไงย่ำหัวไปดิโอ้ โอ้ตายโอ้โหไม่รอดละ โอ้โหกูไม่รอดละนี่ครับไอ้กระต่ายนะตัว late game เหมือนกันนะยิงแท้งนะครับฟรีๆนะ เป็นตัวที่แบบแก้ทาง แท้งหนาๆหลายๆตัวเลยเหมือนกันนะครับโอเคมันก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจอเรือมาผมแทงไป เป็นไงล่ะมึงฆ่ากูโดนเพื่อนกูเอาคืนโถ ก็มาเลยครับน้องลองเชิงซะหน่อย ย่ำไปดิโอ้โหโดนอย่างงี้ ไม่รอดนะอย่างงี้ แทงอุ้ยผมมีอันติ นี่แทงสวนไป ปั่นไปดิ รอมันใกล้ตายแล้วค่อยอันตินะครับ ใจดีสู้เสือไปย่ำเอ้าโอ้ ขุดรอดไหมเนี่ยโอ้ยได้ไหมโอ้ โอ้โหแม่งกูตายอย่างแม่งเกมอย่างบั๊กเมื่อกี้เห็นปะ สวยโอ้เกมแม่งบั๊กป่าวะเมื่อกี้ เห็นมาโดนผมย่ำแล้วเว้ย และ stack แม่งเต็มพอดีคือตีทีนึงพอดีแล้วก็ย่ำพอดีนะครับและ stack แม่งเสือกเต็มแม่งก็เลยปั่นแทน ulti โอ้โหโคตรซวยนะ โคตรซวยจริงๆอ่ะโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยเพื่อนเราก็เก็บซากไปนะครับสกอร์เรายังแอคอยู่เนาะไม่เป็นไร พี่ไม่เขินพี่ไม่เขิน ไอ้เวรเนี่ย จังหวะนี้ต้องจบเกมแล้วล่ะน้องๆ โอ้โห ค่อนข้างขึ้นยากอยู่นะ รออย่าเพิ่งไปรีบเล่นนะครับเพราะตอนนี้กระต่ายมันก็ค่อนข้างแรงอยู่นะ โอ้โหแล้วก็โดนอีกแล้ว โอ้ดูดิมันยิงผมนัดเดียวเองนะเนี่ยแม่งหายไปข้อแล้วอะ ไปเอาก๊อตกันเดี๋ยวเพื่อนไป โอเคทีมนี้มาอยู่นะแจ๋วโอเคยอนแม่งสายตีก๊อตโซโล่อะ โคตรตึงนะ จริงๆ carry คนถอยได้แล้วนะให้ผมแทงให้ผมชนนะ กูได้ไปดิเป็นไงล่ะน้อง <laughs> พี่สมัยมันตึงจัดนะปล่อยกลางเลยแล้วกันผมว่านะดีปะ จะปล่อยเลนบนเดี๋ยวนาคอสอยู่บนด้วย จริงๆเราควรปล่อยเลนที่ฝั่งศัตรูเขาทำเลนนะ แต่ผมแบบ ก็ปล่อยบนนั่นแหละดีแล้วล่ะ เพราะว่านาคอสมันทำเลนไง ถูกปะล่ะถ้าเรา ปล่อยเลนอื่นสมมติเราปล่อยเลนกลางเราก็ต้องเสียเวลาไปทำ wave อยู่ดีนะครับเราก็ปล่อยเลนบนไปเลยนะจบๆแล้วก็รอ Vanguard ยิงบ้านแค่นั้นนะ จัดไปน้องๆรอจังหวะเลย ย่ำไปแทงโอ้มาเด หูย ได้ปะ โอ้โหเราเรียกโคตรแรงเฮีย แรงงั้นอะแรงจัดเลยนะครับขนาดฝั่งตรงข้ามเป็นทาร่านะอ้าว สลิมแตกเฉย ใครหรือเปล่าใครจะเคลียร์หรือเปล่าครับน้องไม่มีใครเคลียร์นะ <laughs> โอเคเมื่อกี้นึกว่าจะมีคนมา โอเคผมว่าน่าจะจบเกมแล้วปะเนี่ย โอ้ไม่ได้ act เลย เฮ้ย ulti เอ้าโอ้โห ulti ไม่ติดสักทีนะครับจนนาคอคู่แตกไปแล้ว เฮ้ยยูเอเกินไปละ flicker โอเคกูไม่ได้ act นะครับ ก็สกอร์จบเป็นที่11ตัวนะ โอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการเล่นเวเลสป่าแก้ทางทาร่านะครับผมตอนนี้ก็ เล่นแปลกใหม่นิดนึงนะครับเล่นเป็นสายขวานนะครับผมก็คืออย่างที่ผมบอกนะ การที่เราแบบว่าถ้าเราเจอตัวละครที่ค่อนข้างมี damage ถ้าเราเล่นสาย burst damage เลยแบบ damage ล้วนอย่างเงี้ยเราค่อนข้างจะตายง่ายนะครับอาจจะไม่มีโอกาสยื้อนะเพราะว่าเวลาเรากระโดด skill เข้าไป ulti ย่ำเข้าไปอย่างเงี้ยถ้าเรา skill 2 skill 1ไม่โดนเงี้ยคือจบเลยนะครับทุกอย่างคือจบนะบอกเลยนะจบจริงจบจริงไม่จกตานะ <laughs> โอเคตอนนี้เราก็ได้ MVP ไปนะก็ ส่วนตัวตอนนี้ผมเล่นหยิบเบเลสมาเนี่ยมาเอามาแก้ทางทาร่าโดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้พูดตรงๆนะว่าแก้ทางทาร่าโดยเฉพาะเพราะว่า1ทาร่าเป็นตัวที่ค่อนข้างป่วนนะครับถ้าเราเอามันไม่ลงเนี่ยทีมเราอาจจะเล่นไม่ได้ไม่ไหวนะครับตอนนี้ถ้ายอนยิงเขาไม่ตายเราเรียกเบอร์เขาไม่ตายเนี่ยเราก็อาจจะเล่นยากนะ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นเวเลสด้วยไงเราก็สามารถฆ่าเขาแบบใช้ true damage เวลาเขาเลือดเขาน้อยก็ย่ำไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณนี้นะกับการแก้ทางทาร่านะครับผมก็ตัวละครหลักๆผมก็จะพูดไว้แล้วนะในคลิปลองไปหาฟังกันนะครับน้องๆช่วงต้นเลยโอเคไปละ